5 การดูแลรักษาไตรั่ว โปรตีนรั่ว หรือไข่ขาวรั่วฟังโปรบีเลยค่ะ เมื่อเราตรวจแล้วโปรตีนรั่วจริง แล้วก็ค่า creatinine ค่า eGFR เนี่ยออกมาว่าเราเนี่ยอยู่ในภาวะโรคไตเรื้อรัง คุณหมอเขาก็จะเริ่มทำการรักษาต่อเนื่องไปแล้วล่ะค่ะ มีอะไรบ้าง 5 การรักษา อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องทางเดินปัสสาวะอักเสบค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องดื่มน้ำน้อย กลั้นปัสสาวะ มันจะทำให้ติดเชื้อง่าย ก็จะทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ถ้าเกิดคุณเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ย คุณหมอก็จะให้ยาแก้อักเสบทานแหละ ก็ทานยาตามหมอสั่งจนครบนะคะ ก็จะหายได้ แล้วก็อย่าทำให้มันเกิดขึ้นอีก เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้ไตเสื่อมได้นะ เรื่องที่2นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง sle หรือว่าโรคพุ่มพวงนั่นเองนะ แพ้ภูมิตัวเอง พอภูมิคุ้มกันของเราบกพร่องเป็น sle เนี่ยนะคะ มันจะไปโจมตีได้หลายที่ด้วยนะ พอเข้าไปที่ไตเนี่ยไตก็เสื่อมก็มีไตรั่วออกมาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีอาการบวมนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะต้องดูแลตามอาการนะคะ คุณหมอก็อาจจะมียามาให้ทานนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องการกดภูมิ ถ้าเกิดเราดูแลควบคุม sle หรือโรคพุ่มพวงได้ดีเนี่ย มันก็จะไปลดความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องโรคไตโรคไตรั่วอะไรพวกนั้นนะคะ วิธีที่3นะคะ ก็คือดูแลเรื่องโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพบว่ามีไตรั่ว คุณหมอก็จะตามมาดูที่หัวใจเราด้วย ว่าหัวใจเราเนี่ยมีภาวะผิดปกติอะไรหรือเปล่า มีเรื่องลิ้นหัวใจไหมกล้ามเนื้อขาดเลือด หรือหัวใจตีบมีไขมันอุดตันไหม เพราะฉะนั้นเราจะดูแลหัวใจให้ดีเพื่อที่จะป้องกันการเสื่อมของโรคไตนะ การดูแลรักษานะ ป้องกันเรื่องไตรั่วเนี่ยนะคะ เรื่องที่4ก็คือการดูแลเรื่องโรคเบาหวานค่ะ เบาหวานเนี่ยนะคะเป็นโรคต้นเหตุของไตเสื่อมอันดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องดูแลเรื่องเบาหวานควบคุมน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยให้ได้ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยตรวจเช็คน้ำตาลสม่ำเสมอ รวมไปถึงคุณควรจะต้องปรับพฤติกรรมเรื่องการทานอาหารแล้วก็การออกกำลังกายนะคะ การที่เราคุมโรคเบาหวานได้คุมน้ำตาลในกระแสเลือดของเราได้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการดูแลรักษาเรื่องโรคไต ตั้งแต่ต้นทาง ช่วยดูแลเรื่องไตรั่วของคุณ คราวนี้มาถึงเรื่องที่ 5 แล้ว ก็คือการดูแลเรื่องความดันโลหิต ความดันโลหิตสูงนี่ก็เป็นต้นเหตุอันดับ 2 ของโรคไตเสื่อมนะคะ การที่คุณมีไตรั่วมันก็เกิดขึ้นจากการที่คุณมีความดันโลหิตสูงนี่แหละ เช่นเดียวกันนะ คือคุณหมอให้ยามาเราก็จะต้องทานยาตามแพทย์สั่ง แต่ว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งยาได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องปรับพฤติกรรมให้ดีขึ้นอะทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกายช่วยลดความดันโลหิตได้แน่นอนเลย ถ้าเกิดคุณทำสม่ำเสมอนะ ก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคไต ไตรั่ว โปรตีนรั่ว ไข่ขาวรั่วอะไรต่างๆเหล่านั้นนะคะ บีก็มีตัวช่วยนะคะ อันนี้เป็นสารสกัดธรรมชาตินะ ไม่มียาเคมี คือภูมินะคะ ช่วยดูแลเรื่องไต เรื่องตับ เรื่องภูมิต้านทานนะคะ HRT เนี่ยนะคะ ก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับหัวใจ ไขมัน ความดัน หลอดเลือด 2 ตัวเนี่ยเป็นคู่ที่แบบทานแล้วดีมากมาดูผลหน่อย อันนี้คุณแม่นะคะ ไตเสื่อมระยะ 3 นะ ให้ทานตัวนี้นะคะ วันละ 2 ซอง ตัวนี้เนี่ยวันละ 1 ซองนะคะ ทานต่อเนื่องไป 3 เดือนนะ โอ้ ค่าไตนะ จาก 47% นะ เพิ่มเป็น 58% เลย ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะทานเจลนะ อยากจะปรึกษาเรื่องการฟื้นฟูไต ก็สามารถถามบีมาได้ จะสแกน QR code จะโทรศัพท์มา เดี๋ยวบีตามไปตอบค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย